สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุติภาหายะสัพพสัพปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังภูทมังคลังหายะสัพพสัพปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังภูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังภูทมังคลัง
ภริตวานเมตังสเมตาภะทันตา อวิกิตจิตาปริตังภะนันตุ สัพเพกาเมจารูเปกิริสิขารตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเกหะวัตุมิเก เต ภุมาจายันตุเทวาจาระธาราวิสเม ยักขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโร อายัมภะทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆัง คัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัทวีสัญจทวาทสัญจสหัสสเกปัญ สานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมังจะสังฆัง ทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสเพ ทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตวัน ปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสา เตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนนามามิหังนมการัน อันตวาสเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัม นวุตตรสเตอัฏฐจตาลีสสหัสเก วีสติสตสหัส มิสิรสาอาหารเตสังธรรมเวอเนกาอันตราย วินาศสันตุอเส สะโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเห
สิโน
นะโม อุตตมธรรมัสสะสวาคาตัสเสวเตนิทนโมมหาสัง
ฆาสา
ปิวิสุทธศีลเทติโนนะโมโอมาตยารัตถาสรัตนันตยาสสารทุกัง
นะโม
มกาติตาสตาสวาทุตยาสปินโมการาปภาเวนวิคาชันตุอุปัฏฐวาน
นะโม
การานุภาเวนะสวัสติโหตุสัพพทานโมการา
เตเสตามิเตมิโหมิเต
ชวาน สาธุ อเสวนาจะพาลานังปาณิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตัมมังคลมุต
ตมัง
ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุต
ตมัง
อาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาน
ธรรมสา
สนามิเตปฏิปตาอมตังวิคายหลาธามุทานิพุติง
โกส
มานาอิธามปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะ
สุวั
ทิโหตุขีนางปุรานันนวังนาทิสัมภวังวิราตเจตายติเกมภวัต
สมิง
เตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทิรัญ
ยถา
ยามปฏิโปอิธามปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสวัสติโหตุ โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามเปติปัสสติโพชังคา
จตถาปะเน
สมาธุเปกโพชังคาสเตเตสาปทาสินามุนินดาสัมมาทัต
คาตา
ภาวิตาภาหุลิกตาสังวาตันติอภิตเทสยเตจตังอภินันทิตวา
โลกา
โมเจงสุตังคันเทเอเตนะสัจวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอง
กถา
ธรรมราชาปิเคลันเยนะภิปิลิโตจนทัต
เท
นาตันเยวพนาเปตวานาสานทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัม
อาโบ
ทาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเต
โหตุสัพ
พทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินามา
ทาหต
กิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเต
โห
ตุสาพทาสกตวามโพธรัตนังโอสัทธังโอตมังวรังอิตัง
เทวมนุส
สานาเพทุกขาวุปสเมน
ตุเทสก
ตวาธรรมรัตนังโอสัทธังโอตมังวรังปริลาหุปสมนัง
ธรรมเท
เชนะโสทินานาสันตุปัทวาสเพพยาวุปสเมน
ตุเทสก
กัตตวาสังขารตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโส
ตินานัน
สันตุปัทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเตนะทิเมสรนังอัญญัง
โหตุ
เมสรนังวรังเอเตนะสัจวาเทนะโหตุเตชยมัง
คา
นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังเกียนจิรัตนังโลเกเวชติวิวิธังพุทโธรัตนัง นาทิตาสมาโสทิภวันตุเต เกณจิรัตนังโลเกเวชติวิวิธังพุทธรัตนังธรรม นาทิตาสมาโสทิภวันตุเตยังเกณจิรัตนังโลเกเวชติวิวิธังพุทธรัตนังสังฆสมังนาทิตาสมาโสทิภวันตุเตตถาโสทิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
ริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันธนาสิโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสานทุกขพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ สัตโตชยเสถิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง จยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน ภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สา
อาจจะ ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา ยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภ เรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปตังสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกตวานาลพันตติ ปทากินิสาธุไหว้พระหันหน้า